สวัสดีครับ ทีมงานจานอ่าจานดำครับ Channel หลาย
ไป
โดนแล้วโดนแล้วบ่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้มีโอกาสมื้อนี้ไต่หอยครับ มื้อลงตามปลาไต่หอย
เอาไปหอยตามปลา
ตามปลาตามปลาต่อยหอยเชอรี่
สุดยอด
ไป เขาพรรษาครับ เสียคงไม่มีปัญหา ปลอดภัยได้เริ่มต้นครับ
หนึ่งดอก
บ่
อืมอืม
อ๋ออ๋อ นี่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  นี่แม่
เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง
อันแม่หน่อยหนึ่งแม่สิเป็น มันสิบ่ได้ย่างลงเอาบ่
นี่
อืม เป้าหมายเขาจะคู่หนึ่งเนาะ
จะไปสอนในเทละสาม
กูหนึ่ง
บ่ ส่วนในเทือละสาม เอา
โอ้ยโอ้เบ็ดตัวนี้
เอางมก่อน
เบ็ดปลาเข็งข่อยมันถึงแต่ปลาเข็งข่อยเบิ่ง
เออเบ็ดเขาจะยามโลด
ยามรถมีแต่ปลาเข็งละติดข่อยเบิ่ง
ไปเรื่อยครับไปเรื่อย สายปลาอีสานมานะเอาเอาบ่นี่ปู
หอยหอยหอย
เอาหอยเอาหอยเป่าไม้มื้อนี้เขาคือหอยเนาะ นี่แหละครับ บ่ได้ทายโดนแล้ว เดี๋ยวก็จะพยายามจ้าเหลียวอยู่พี่น้อง เอฟ ซี จ้าเหลียวแต่มื้อนี้ เป้าหมายคือสิมาหาหอยก่อนเอาหอยก่อน มากับเสียคงครับ เพิ่น เขาพรรษาช่วงนี้ ก็เลยมีโอกาสได้มากับเพิ่น คันบอกเขาพรรษานี่ บ่ต้องคิด โอ้ยเฮ้ยปลาเข็งปลาเข็ง
จริงไหม
ปลาเข็งไหม
โอ้ย
บ่ยามบ่บ่บ่
ว้าว
เอาโชว์แน่โชว์แน่โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืม
นี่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  นี่ โชว์หน่อยผู้เพิ่นอยากเห็นนี่ครับวิธีอีสาน
โอ้ย
นี่ปลาเข็ง เอา ถือปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยามยามเอา เอาเอา
เนี่ยเอ้ย้
โอ ยปลาเข็งหลายตัวนี้ไหม เห็นไดนี่ เออออกเนาะมันสิตายเนาะ <laughs> กันว่าเขาเอิ้นลักลักยามเบ็ดผู้อื่นอืม มาเกี่ยวเฮาเนาะ
เนี่ยบอกบอกเกี่ยว
โอเค
เนี่ย
จัดเฮาจัด เอามาหาบอกหอยนี่ครับ เห็นบ่ร้อยอยู่ ร้อยอยู่นี่
ปราบมัน
เพราะว่าคัน เฮาบ่อันกินมันกัดเขาเอิ้นหยังล่ะ มันกินเข่าเนาะ
กินเขากินเขา
เห็นเนาะ อืม ไปเรื่อยครับ มันมีง่ายอยู่หอยเชอรี่ครับ หาง่ายๆ ไปกันเรื่อยๆ หน่อยหน่อยหน่อยใหญ่เขาจัดหมดนั่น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  นั่นหน่วยใหญ่เห็นบ่นั่น อธิบายครับว่าหอยเชอรี่นี่มันจีด เขาเรียกว่าเป็นศัตรูพืชนะครับของเขาของไห่ของนาเด้อ เพราะว่ามันจะกิน เขานี่เรียบ
เข้าตัว
อืมเขาเคยเขาก็กินมัน อีกตัวหนึ่ง เพื่อนเอาไปใช้นี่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  นี่ไหมอันนี้ไหมนี่ไหม นี่ไหม
อืม
นั่นไหมอีกเออนั่นไหม นั่นละ เอาไปใช้ลวกต้มใส่ตำปลาตำหยังก็ได้ อืม นั่นแม่โค้งนี่ไหม หรือลงไปอีกนั่นเออนั่นละหัวมึงน่ะ นี่ว่าแมนวัน
บ่แม่น
โอ้คนมันนั่นนะตรงไปนั่น
อืม
นั่นละเออนั่นนั่นนั่น
มันบ่ทันเกิด
นี่เอาโชว์นี่หัวมันซ้ำไหนเข้ามาหัวนี่นี่ครับ
นี่แหล้ว
ใหญ่เด้หอยเชอรี่นี่แต่มันมีตาครับ
อืม ตามันต้องเอาออก
อืมตาต้องเอาออก อืม ลางโชว์เนี่ยหัวใหญ่ นี่ไปเรื่อยไปเรื่อยมือนี่ คลิปนี้สีเงาเนี่ยครับหาอยู่หากินมันก็ธรรมดาละ ผู้อื่นหากินหมันเนี่ย <laughs> จะคว้าหากินบ่หอยหมันโอ้ เนี่ยมันขวางต้องกำจัดเนาะครับเนาะนั่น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  เห็นว่านั่นโอ้หลายอยู่หลายอยู่นั่น มีอีกนั่น สองใส่อีกใส่มือนั่นใส่อีก อีกนี่ไหมนี่ไหมตรงกลางนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม นี่ไหมเห็นไฟป่ะนี่เออนั่นละอีกหน้าหันเออนั่น อุ้ยปูอีปูอืม ได้หาอยู่หากินครับ วิถีอีสานเด้อ อืม หากินจริงๆธรรมดาเป็นพื้นฐาน เพราะว่าไข่นี่นี่นี่เดี๋ยวเอาอีแหวกให้เบิ้งไข่เนี่ยนี่ นี่ไหมไข่นี่ นี่ครับไข่มันนี่ ใส่แล้วนี่
โอ้
แสดงว่ามันมีอยู่แถวนี้ เหลือไข่หนึ่งนี่ขยายพันธุ์บักคัก เขาก็ต้องจัดการมัน
ไปไป
ข้างล่างครับนี่ จัด นี่ นั่นนั่น โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยอีกหน่อยนี่นี่นี่โอ้เต็มฝ่ามือ นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ ให้ความรู้เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็น พันธุ์ผสมเนี่ยครับสู้มันที่มีเชอรี่สีทอง เข้ามาผสมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เนื้อมันที่กรุบกรุบ
กรอบกรอบ
เมื่อบ่หยาบคือเก่าเนาะอันเนาะ
ครับ
แต่เขาต้องไปล้างเกลือล้างหยังออกดีๆเด้อ นะครับ ไปเรื่อยไปเรื่อย
ของไปใต้เห็ดสิ
เครื่องถังครับ
ไปใต้เห็ดนะนี่เครื่องถังเพิ่น เห็ดปวกแล้ว
ปิดแบบเบาๆปิดแบบเบาๆครับ อืมเราเจอกัน
นี่ของยังนี่ดิ
กับเมนู หอยเชอรี่